กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นที่จับตามองสำหรับการนำหุ้นนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจเหล้าเบียร์ต่างๆของไทยเบฟไปจดทะเบียนหรือว่า IPO ในตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าเป็นตลาดหลักทรัพย์ของสิงคโปร์ค่ะแล้วก็สร้างความคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะแน่นอนว่านี่จะเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองมากในอาเซียนค่ะ
ครับต้องบอกว่าเรื่องราวของการนำหุ้นในกลุ่มธุรกิจเบียร์ ของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี ภายใต้เครือข่ายและอาณาจักรไทยเบฟ ที่ไป listed คือไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ระดมทุนอีกระลอกหนึ่งครับ ในตลาดสิงคโปร์กลายเป็น Talk of the Town ไม่เฉพาะในเมืองไทย แต่มันเป็นของเอเชียและทั้งโลกครับตอนนี้เจ้าสัวกำลังแจกเบียร์ แจกเครื่องดื่มออกไป ให้กับทุกคนได้เป็นเจ้าของอีกระลอกหนึ่งครับ รอบนี้ผมแปลความง่ายๆไทยเบฟที่เจ้าสัวเจริญ ถือหุ้นอยู่จะเป็น holding company ที่ถือหุ้นในบริษัทลูกก็คือบริษัทเบียร์โคที่จะ listed company ประมาณสัก 20% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดที่จะขายหุ้นออกไป เบียร์โคจะเป็นบริษัทลูก
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าสัวเจริญได้สร้างอาณาจักร เหล้าเบียร์อาหารที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์จนเติบโตฟอบได้ยกอันดับของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีและคนในตระกูลสิริวัฒนภักดีให้เป็นเศรษฐี อันดับ 3 ของประเทศไทย มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมด 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินบาท
13,000,000 ล้านบาทค่ะ
ว้าว ว้าว 300,000 ล้านบาทครับ มาดูผลประกอบการของอาณาจักรไทยเบฟครับนี่คืองบการเงินงวด 1 ตุลา 2562 ถึง 30 กันยายน 2563 ครับอาณาจักรไทยเบฟทั้งหมด มีรายได้รวม ในกลุ่มเบียร์โคด้วย ทั้งหมด 100,000 กว่าล้านบาท กำไรหลังจากหักภาษีเฉพาะตัวเบียร์โคเนี่ย 348 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ เอา 22.50 คูณเข้าไป 1 เหรียญสิงคโปร์เท่ากับ 22 บาท 50 ตังค์ ตกประมาณ 7,800 ล้าน นี่คือเบียร์โค
นี่แค่เฉพาะเบียร์โคเท่านั้นนะคะ
โครงสร้างรายได้ของกลุ่มไทยเบฟทั้งหมดกำไรมาจากเหล้า เหล้าจะยังอยู่ภายใต้ไทยเบฟครับ
ค่ะ
มากถึง 84.5% ยอดขายเหล้าอยู่ที่เท่าไหร่
117,000 กว่าล้านบาทและมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 22,271 ล้านบาทค่ะ
คนจะบอกว่า 20 ล้านนะ
22,000 กว่าล้านบาท
อาณาจักรเหล้ายังอยู่ที่ไทยเบฟ
ค่ะ สุรานะสุราเป็นเหล้า
แสนกว่าล้าน
เบียร์ต่างหาก
เบียร์ ทั้งหมดในที่จะออกมา listed ระดมทุนอีกระลอกหนึ่งเนี่ยเบียร์โคเนี่ย มียอดขายอยู่ 106,871 ล้านบาท
ในส่วนนี้มีกำไรสุทธิถึง 3,519 ล้านบาทค่ะ
ที่เหลือจึงเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เช่นเครื่องดื่มน้ำดื่มร้านอาหารอะไรพวกนี้
ค่ะ
อ้าวคราวนี้มาดูไทยเบฟจำกัดมหาชนปัจจุบันโครงสร้างเป็นแบบนี้โครงสร้างแยกเป็นสองส่วนไทยเบฟ นี่คือตัวใหญ่ตัวแม่
ค่ะ
ตัวต่อมาที่เขาจะแยกแตกหน่อออกไปผ่านวิธีคิดของเจ้าสัวที่ทำให้รวยเนี่ย แตกเอาเฉพาะตัวเบียร์โคซึ่งเป็น holding ที่ดูแลด้านการตลาดการผลิตการจำหน่ายเบียร์มีเบียร์อะไรบ้าง
มีช้างมีอาชามีเฟดเดอร์บรอยในประเทศไทย
และมีเบียร์
ซาเบโกหรือว่าไส้งอนเบียร์เองนะคะนี่
เป็นเจ้าของเบียร์ไซง่อนเช่นเบียร์ไซง่อนโกเบียร์ไซง่อนสเปเชียลเบียร์ไซง่อนเอ็กพอร์ตเบียร์ไซง่อนเลเกอร์และเบียร์33ที่ฮอตฮิตอยู่ที่ตลาดเวียดนาม
ใช่
ก่อนหน้านี้เจ้าสัวใช้เงิน 150,000 กว่าล้านบาทไปประมูลซื้อออกมาได้ อยู่ในอาณาจักรของเจ้าสัว
อยู่ในเบียร์โคนี่แหละ
อยู่ในเบียร์โค
ค่ะ
รอบนี้แตกเบียร์โคออกไป ขายหุ้นระดมทุนประมาณ 20% ตกประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ล้าน โทษที 2,500 ล้านเหรียญสหรัฐหรือตกประมาณ
2,676 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 60,000 ถึง 75,000 ล้านบาท
ประมาณนี้เขาประเมินกันว่าประมาณนี้ แล้วทำไมเจ้าสัวถึงขายอ่ะ มาดูรายได้ นี่คือรายได้ ของกลุ่มทั้งหมด ของเบียร์โค
ค่ะ
เฉพาะเบียร์โค นะครับผมทยอยเป็นปี 61 62 63 3,946 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในปี 61 5,151 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในปี 62 4,716 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในปี 63 กำไรขั้นต้น อยากจะรู้ก็เอา 22.5 คูณเข้าไปจาก775 ล้านเป็น 1,334 ล้านและ996 ล้านในแต่ละปี
ค่ะ
ดูกำไรหลังหักภาษีเนี่ยน้อยหน่อย
ค่ะ
นะครับนี่คือรายได้ของตัว เบียร์ทั้งหมดครับ พูดง่ายๆ เดิมไทยเบฟใหญ่อยู่แล้วระดมทุนไปละลอกหนึ่งแล้ว ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วไปทำธุรกิจเบียร์เบียร์โคมีโรงงานผลิตอยู่ในเมืองไทยและเวียดนามคุณคิดว่าเท่าไหร่
โอ้นึกไม่ออกเลย
มีโรงงานอยู่ 26 27 โรง
ทั้งในไทยและเวียดนามเหรอ
ใช่
โอ้
นี่ไม่รวมเมียนมา
เยอะจริง โอ้
ยุทธศาสตร์หนึ่ง ที่ถูกประกาศเป็น passion นะเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ passion 2025 ที่ประกาศโดยทายาทของเจ้าสัวเจริญคุณถาปณะ
ค่ะ
สิริวัฒนภักดีซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่และยังเป็นผู้บริหารสูงสุดในกลุ่มธุรกิจเบียร์
ค่ะ
ไทยเบเวอเรจ
ค่ะ
ประกาศชัดครับ บอกว่า ภายใน 5 ปี ไทยเบฟจะเป็นเบอร์หนึ่งในเอเชีย
อืม
ประกาศมา 4 ปีไทยเบฟเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียน ตอนนี้กำลังเดินเข้าสู่โหมดอันดับหนึ่งของเอเชียให้ได้ครับนี่จึงเป็นที่มาของการแตกลูกเพื่อไปสร้างอาณาจักรเบียร์ครับไทยเบฟดูทั้งเบียร์ดูทั้งเหล้าถือทั้งหุ้น เบียร์โคด้วย เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆครับแตกอาณาจักรเบียร์ ออกไประดมทุนอีกอาณาจักรหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณถาปณะเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าจะพิชิตให้ได้เลยนะคะสำหรับเป้าหมายหรือว่าพันธกิจที่วางไว้คือครองส่วนแบ่งตลาดเครื่องดื่มในอาเซียนได้ถึง 26% ณ ครั้งนั้นเนี่ยคุณถาปณะบอกว่าไทยเบฟไม่ได้มองที่ตลาดปัจจุบันแล้วไม่ได้มองแค่อาเซียนแล้วเพราะว่าภายในปี 2025 นี่คือแผนของเขาที่เขาประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะเขาบอก
ครับ
2025 เนี่ยนอกจากประชากรกว่า700 ล้านคนยังมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอีก 120 ล้านคนเป้าหมายของไทยเบฟเนี่ยจึงมองไปที่อาเซียนบวก 6 จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์และอินเดีย
วิธีการคิดแบบเจ้าสัวคือวิธีการคิดแบบต่อยอดครับอาณาจักรไทยเบฟคุมทั้งเหล้าคุมทั้งเบียร์คุมอาหารที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์วิธีการคือแตกธุรกิจที่เหล้ายังอยู่ในตัวแม่เอาเบียร์ออกไประดมทุนอีกละลอกหนึ่งเห็นไหมครับเป็นการสร้างอาณาจักรเบียร์ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับพูดง่ายๆแตกบริษัทลูกหาเงินมาสร้างอาณาจักรเบียร์ปัจจุบันอาณาจักรไทยเบฟทั้งหมดติดอันดับ1ใน10ของเอเชียที่มีอัตราการเติบโตสูงที่สุด
Passion ที่พี่โอว่า Passion 2025 เนี่ยการนำเบียร์โคเข้าไปจดที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะ เป็นแผนหนึ่งในนั้น
ถูก
แน่นอน
เขามี Market Cap อยู่ในปัจจุบันคิดว่าเท่าไหร่ครับ 375,000 ล้านบาท
300,000 กว่าล้าน
มาดูรอบที่แล้วเขาได้อะไร
ค่ะ
นำไทยเบฟเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์เพราะคนไทยต่อต้าน ว่าเป็นสินค้าแอลกอฮอล์ที่มามอมเมาประชาชน
ในปี 2500 ค่ะ
จะได้เงินเอาไป ขยายกิจการและทำให้คน เมากันมากขึ้น เลยหนีไปจดทะเบียนในสิงคโปร์
ตอนนั้นในปี 2549
เป็น IPO ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ 3,000 ล้านเหรียญ ดอลลาร์สิงคโปร์ 90,000 กว่าล้านบาท ธุรกิจสร้างอาณาจักรธุรกิจเบียร์เป็นหมื่นล้าน ดอลลาร์สิงคโปร์
ค่ะ
ปัจจุบันไทยเบฟตอนนั้นน่ะที่เข้าเนี่ยเป็นอันดับ 4 ของโลก ถัดจากฮัตชิสันที่ระดมทุนไปร่วม 5,500 ล้านเหรียญ สิงคโปร์ แล้วผลที่ตามมาตอนนั้นหลังจากขยายไปเสร็จไทยเบฟเลยพรุบพรุบพรุบแล้วเติบโตจากการนำหุ้นไปจดทะเบียนและนำหุ้นเหล่านั้นไปประมูลซาเบโก้ ประมูลจากไซฮอน แอลกอฮอล์ เบียร์ ทั้งหมดประมูลมาได้1,600 กว่าล้าน และนำไปซื้อหุ้นในบริษัทแกรนด์รอยัลกรุ๊ปที่เมียนมา ถือหุ้นไป 75% เห็นไหมครับขยายธุรกิจออกไปใหญ่โต
ค่ะ
portfolio ของไทยเบฟมีเท่าไหร่ผมไปเร็วๆครับยอดขายปาไป 200,000 กว่าล้านในปี 62 กำไร 21,000 กว่าล้าน
เพิ่มขึ้น 34%
เพิ่มขึ้น ธุรกิจเหล้าปาไป 89,000 กว่าล้านธุรกิจเบียร์ 91,871 ล้าน
ค่ะ
คราวนี้ผมไปเร็วๆไม่ต้องดูพอร์ตแล้ว มาดูว่าตอนเอาไทยเบฟเข้าไปเนี่ย คุณเจริญเนี่ยรวยเท่าไหร่แล้วเรามาหาคำตอบถ้านำเบียร์โค ไป listed อีกรอบหนึ่งไปจดทะเบียนอีกรอบเขาจะรวยเท่าไหร่ มาดู นี่คือราคาหุ้นไทยเบฟ นะครับใช้ listed ในชื่อ Y92 ที่ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ นะครับใน1วันหุ้นไต่ขึ้นไต่ลงอยู่ที่ 0.85 ดอลลาร์สิงคโปร์ถึง 0.83 ดอลลาร์สิงคโปร์
ค่ะ
นี่ไต่ตรงนี้ผมไปดู1เดือน ราคาก็ไต่ประมาณเนี้ยไม่เคยห่างจาก 0.80 ดอลลาร์สิงคโปร์แล้วตอนเขา listed นะเท่าไหร่รู้ไหม
0.28 ดอลลาร์สิงคโปร์
0.28 เทียบเป็นเงินบาทเท่ากับ6บาท30 ดอลลาร์สิงคโปร์ตอน listed
ค่ะ ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ 0.82 ถึง 0.85 แล้วกัน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 18 บาท 19 บาทครับ
เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 12 บาทถึง 13 บาทต่อหุ้น
เขาพูดกันภายในว่า listed รอบเดียวจากไทยเบฟ เจ้าสัวเจริญรวยขึ้นขั้นต่ำสุดคือ 18,000 ล้านบาท
นี่ยังไม่ระหว่างทางเลยนะ แค่เอาเข้าไป listed เนี่ยนะคะ หมื่นกว่าล้าน
นี่ยังไม่นับกำไรที่ปันผลเข้ามาในแต่ละปี
ใช่
คราวนี้ถ้านำเบียร์โค ที่มีธุรกิจอยู่แสนกว่าล้าน ภายใต้เบียร์ช้างเฟดเดอบรอยเบียร์อื่นๆไส้งอนเบียร์ เบียร์3ตอง3ของเวียดนาม ซึ่งครองตลาดใหญ่ที่สุด มีคนกินดื่มอยู่มากที่สุดในเวียดนาม คุณคิดว่าเบียร์โค จะมีมูลค่าเท่าไหร่ คิดให้รวยแบบเจ้าสัวต้องแตกทำแม่ให้ดี แตกลูกให้โต เพื่อไปสร้างอาณาจักรเบียร์ให้เป็นที่หนึ่งในเอเชียครับ
ช่วงนี้เรา
นี่คือเคล็ดลับฉบับเจ้าสัวครับ
ค่ะ